สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายแล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราชนะ ลงทะเบียนเราชนะได้รับสิทธิ์ไปแล้วตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเรียบร้อย แล้วทีนี้พอมาถึงขั้นตอนการยืนยันตัว G-Wallet ในขั้นตอนการสแกนใบหน้านะครับ ในขั้นตอนการสแกนใบหน้า พอเราสแกนใบหน้าเข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่าสแกนใบหน้าสำเร็จ กรุณารอผลตรวจสอบผ่านทางการแจ้งเตือน แล้วก็มีปุ่มให้เรากดตกลง แล้วทีนี้พอเรากดปุ่มตกลงเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งไปหน้าหน้าหลักที่เป็นหน้าเป๋าตังนะครับ ทีนี้พอเรารอเรารอรอไม่ไหวนะครับ รอไม่ไหว อันนี้จากเคสที่ผมทำเองนะ ผมก็เลยลองแตะไปที่หน้า G-Wallet อีกครั้ง หลังจากที่รอมาพักใหญ่แล้ว แล้วมันก็มาขึ้นข้อความว่าระบบกำลังตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบนานมากนะครับ เพราะว่าทำตั้งแต่เช้าตอนนี้เที่ยงก็ยังไม่เสร็จเนาะและทีนี้ผมก็ไปศึกษาข้อมูลนะครับ ไปลองผิดลองถูกจากตัวผมเองแหละ ผมก็จะมาแชร์ท่านผู้ชมนะว่า ถ้าเกิดว่าใครมาถึงหน้าสแกนใบหน้าแล้วให้รอผลอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่า ตอนนี้ข้อมูลของเราที่เราลงทะเบียนเขาได้นำเข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วนะครับนำเข้าไปแล้วทำไมผมต้องพูดอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้ในแอปเป๋าตังของเรา มีทั้งชื่อนามสกุลและก็เบอร์โทรนะครับที่เขาส่ง โอ ที พี มาในขั้นตอนการยืนยันตัวนะครับเอ่อ G-Wallet นะเขาจะมี โอ ที พี มาให้เรา นั่นหมายความว่าระบบมีข้อมูลของเราแล้ว แต่ที่เรายังไม่ผ่านก็คือเขาอาจจะยังปรับปรุง ปรับปรุงหัวข้อการยืนยันตัวผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพราะว่าหัวข้อนี้เข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านเข้าไม่ได้นะครับสำหรับการยืนยันตัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงทะเบียนเราชนะใหม่ หรือว่าคนที่ใช้ คนละครึ่งนะครับ ทุกคนที่มีแอปเป๋าตังคือถ้าใครลบออกแล้วเข้าใหม่จะจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ จะเป็นระบบกำลังรอตรวจสอบหมดเลย แล้วก็รอพักใหญ่เลยนะครับ ทุกคนเป็นเคสนี้หมดนะครับ ส่วนมากเนาะ ทีนี้มันมีวิธี ทำให้เข้าไปได้นะครับทำให้เข้าหน้า G-Wallet ได้ มี สอง วิธีนะครับ <laughs> ก็คือ หนึ่ง ก็คือวิธีคนที่ไม่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next อันนี้ วิธีแก้ไขของเขาก็คือรอรอก่อนประมาณวันที่ สิบแปด นะครับ ประมาณวันที่ สิบแปด ไม่น่าเกินหรอกผมว่า ประมาณวันที่ สิบแปด ก็มาทำการยืนยันตัวใหม่ อันนี้ระบบน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับ คนที่ไม่มีแอปกรุงไทย Next นะ แต่ถ้าคนมีแอปกรุงไทย Next สามารถแก้ไขเดี๋ยวนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากการยืนยันตัวผ่านบัตรประชาชน เป็นการยืนยันตัวทางแอปพลิเคชันกรุงไทย Next แทน วิธีนี้ก็จะเข้าได้เลยตอนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันเข้าได้จริงๆ จากที่ผมไปลองใช้ดูนะครับ ผมลองเข้าทั้งสองทาง ก็คือเข้าทางบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเข้าตั้งแต่เช้าแล้ว ก็รออยู่นั่นแหละ รอตรวจสอบอยู่นั่นแหละนะครับ ไม่ได้ แล้วผมก็ทำการลบแอปเป๋าตังออก แล้วก็เปลี่ยนใหม่จากการยืนยันตัวผ่านบัตรประชาชน เป็นการยืนยันตัวผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเข้าได้จริงๆครับ ถ้าเป็นกรุงไทยกรุงไทย Next อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าเป๋าตังของผมนะ ทุกคนเป็นหมดเลยครับใครมีแอปเป๋าตังนะ ตอนนี้ปัญหาเนี้ย ผมจะยืนยันตัวทางกรุงไทยเน็กให้ดูนะ คือตรงนี้ผมว่าเขายังเขาสมบูรณ์แล้ว การยืนยันตัวทาง กรุงไทยเน็กตอนนี้ แต่บัตรประชาชนนี่ยัง หกหกแปดเก้าหนึ่งศูนย์ นี่เปิดใช้งานจริงเลยสำเร็จการยืนยันตัวผ่านกรุงไทยเน็กเนี่ยไม่ต้องสแกนหน้าครับเพราะว่าเราได้สแกนหน้าไว้ในตอนลงทะเบียนเปิดแอปพลิเคชันของกรุงไทยเน็กแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องสแกนหน้ามันก็เข้าง่ายนะครับวิธีนี้นี่แต่ถ้าเป็นการยืนยันตัวผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้ต้องสแกนหน้ามันเลยมีปัญหาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนก็เยอะเนาะเป็นล้านล้านคนเนาะก็รอก่อนคาดว่าไม่น่าเกินวันที่สิบแปดนะครับจะ สามารถยืนยันตัวได้ทุกคนสำหรับคนที่ได้ สิทธิ์เราชนะเนาะ ก็คือให้ใจเย็นๆก่อน <laughs> รอก่อนนะครับเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เนาะตอนนี้นี่นะครับอันนี้คือคนที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กก็จะสามารถเข้าได้อย่างนี้นะครับไม่มีปัญหา โอเคตอนนี้ก็รอไปก่อนเดี๋ยวประมาณวันที่สิบแปดถ้ามีความคืบหน้ายังไงผมก็จะมาแจ้งอีกนะครับ ส่วนถ้าใครดูแล้ว อยากสอบถามอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับที่จะมาแชร์สำหรับ โครงการเราชนะนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับ